นะครับมาดูนะครับ notebook Samsung นะครับที่หานะครับ เสียบแฟลชได้แล้วนะครับ หาเข้าไปเปิดใน Boot นะครับ ไม่เจอ USB นะครับ จะมีแต่ฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ ก็คือ SSD ตัวเดียวนะครับ มีตัวเดียว เรามาดูวิธีแก้ไขนะครับ ให้เรานะครับไปที่ Advanced นะครับ ไปที่ Fast Bios นะครับ Fast Bios Mode ตรงนี้นะครับ จาก Enable นะครับ ให้เราเป็น Disable แล้วก็ลองกด F10 นะครับ Save โอเค แล้วก็กด F2 Samsung ย้ำๆมาดูนะครับจะมีไหมนี่นะครับ ก็จะมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เข้ามาเลือกนะครับเป็นตัวที่1แค่นี้นะครับ ก็เจอ แฟลชได้แล้วนะครับ แล้วก็ลง Windows ได้ต่อไปครับ ขอบคุณครับ